เผยตำนานรักอมตะแห่งบางแสน เจ้าพ่อแสนกับเจ้าแม่สามมุข เชื่อว่าหลายๆคนคงมีโอกาสไปเที่ยวหาดบางแสน แวะดูลิงที่เขาสามมุข กินอาหารทะเลอร่อยก่อนกลับบ้าน แต่หลายคนอาจไม่รู้ที่มาของตำนานรักอันลือลั่นที่ได้เล่าขานกันมาสู่รุ่นต่อรุ่นของคนชลบุรี ทั้งนี้ตามตำนานกล่าวเอาไว้ว่า เมื่อปลายรัชสมัยกรุงศรีอยุธยา ทะเลบางแสนและเขาสามมุขนั้นยังไม่มีชื่อปรากฏ มีเพียงแต่ตำบลอ่างหิน ซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลอ่างศิลา มีเจ้าของโป๊ะ หรือที่ชาวบ้านรู้จักในนามกำนันบ่าย มีลูกชายชื่อว่าแสน และห่างออกไปจากตำบลอ่างหิน มียายและหลานสาวอาศัยอยู่ด้วยกันคู่หนึ่ง ซึ่งหลานสาวมีชื่อว่าสามมุข อาศัยอยู่เมืองบางปลาสร้อย เมื่อบิดามารดาเสียชีวิตลง สามมุขก็ได้มาอาศัยอยู่กับยายจนกระทั่งโต สามมุขมักจะชอบมานั่งเล่นดูหนุ่มสาว รวมทั้งเด็กที่มาเล่นว่าวอยู่ริมเชิงเขาเป็นประจำ และมีเพื่อนที่คอยหยอกล้อเล่น ก็คือลิงป่าที่ลงมาจากเขาแถวนั้นอยู่เป็นประจำ ขณะที่สามมุขกำลังนั่งเล่นอยู่ ก็มีว่าวอยู่ตัวหนึ่งได้ขาดลอยลงมาตกอยู่ตรงหน้า เธอจึงได้เก็บว่าวตัวนั้นเอาไว้ โดยเจ้าของว่าวคนนั้นคือแสน ได้วิ่งตามว่าวที่ขาดลอยมา ซึ่งทำให้แสนกับสามมุขก็ได้รู้จักกัน และได้มอบว่าวตัวนั้นไว้ให้กับสามมุขเป็นที่ระลึก หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้พบปะกันเรื่อยมา จนเกิดเป็นความรักขึ้น และได้สาบานต่อหน้าขุนเขาแห่งนี้ว่า ทั้งสองจะครองรักกันชั่วนิรันดร หากใครผิดต่อคำสาบานนี้ จะต้องมากระโดดหน้าผานี้ตายตามกัน โดยแสนได้มอบแหวนวงหนึ่งให้กับสามมุข เมื่อกำนันบ่ายทราบเรื่องเข้า ก็เกิดความไม่พอใจ โดยแสนได้ขอร้องผู้เป็นพ่อให้ไปสู่ขอหญิงสาวที่ตัวเองรัก เหตุนี้ยิ่งทำให้กำนันบ่ายไม่พอใจมากขึ้น จึงกักบริเวณแสนเอาไว้ ทำให้ทั้งสองไม่ได้พบกัน และในที่สุดกำนันบ่ายก็ได้ไปสู่ขอลูกสาวคนที่ทำโป๊ะให้กับแสน และได้กำหนดพิธีแต่งงานขึ้น ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปถึงหูของสามมุข กระทั่งวันแต่งงานของแสนมาถึง เมื่อแขกเริ่มทยอยเข้ามารดน้ำสังอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาว แสนได้แต่เพียงก้มหน้านิ่ง กระทั่งมีน้ำสังที่หลั่งรดน้ำลงมา พร้อมแหวนที่แสนจำได้เป็นอย่างดีว่าแหวนวงนี้เป็นของสามมุข เมื่อแสนเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นสามมุขวิ่งออกไปแล้ว ทั้งนี้แสนได้นึกถึงคำสาบานที่เคยให้ไว้แก่กัน จึงได้รีบวิ่งไปที่เชิงเขา แต่ปรากฏว่าสามมุขได้ขึ้นไปบนหน้าผาแห่งนั้น และได้กระโดดลงมาจากหน้าผาเสียชีวิตทันที เมื่อแสนเห็นเช่นนั้น จึงตัดสินใจกระโดดตามคนรักลงไป ชาวบ้านต่างกันพาเศร้าสลดใจเป็นยิ่งนัก ต่างพากันสาปแช่งกำนันบ่าย หลังจากนั้น กำนันบ่ายได้นำถ้วยชามและสิ่งของต่างๆ มาไว้ในถ้ำตรงหน้าผาแห่งนี้ และได้ตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่า เขาสามมุข และส่วนชายหาดที่ติดกัน เขาให้ชื่อว่า หาดบางแสน เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักของคนทั้งสองคน จนถึงปัจจุบันนี้ ชาวบ้านพากันเล่าว่า ตอนกลางคืนจะเห็นร่างหญิงสาวยืนอยู่ ตรงหน้าผานั้น จึงได้ช่วยกันสร้างศาลนี้ขึ้น เพื่อเป็นที่สิ่งสถิต และเป็นที่เคารพสักการะแก่ชาวบ้านและชาวประมงเป็นอันมาก เมื่อเวลาจะออกทะเลไปหาปลา มักจะจุดประทัดบนบานขอให้ได้ปลากลับมาเต็มลำเรือ และอย่าได้ต้องเจอกับลมพายุ แต่เมื่อเจอลมพายุกลางทะเลแล้ว ยิ่งต้องจุดธูปบนเจ้าแม่สามมุข ให้รอดปลอดภัยจากอันตราย แล้วก็สำลิดผลได้เรื่อยมา อย่างไรก็ตาม คนท้องถิ่นในชลบุรี ก่อนจะออกทะเลหาปลา มักจะเซ่นไหว้ศาลเจ้าแม่สามมุข ด้วยมะพร้าวอ่อน ขนมเปี๊ยะ และผลไม้ ส่วนแม่ค้านั้นจะบนบานเป็นมะพร้าวอ่อน ขนมครก ว่าว พวงมาลัย ผลไม้ ก็สำลิดผลเรื่อยมา หากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบนไม่ให้ได้โดนเกณฑ์ทหาร เรื่องขายที่ดิน และเรื่องสำคัญต่างๆ มักจะบนโดยการบนบวชก็มี หรือบนเป็ด บนไก่ หัวหมู บนหนังกลางแปลงก็มี ละครลำเป็นต้น ทั้งนี้เคยมีคนที่เขาสามมุขนี้ เป็นคนที่ยากจน มาจุดธูปขอไม่ให้โดนทหารว่า หากจับได้ใบดำ จะแก้บนโดยการเดินจากที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี มากราบไหว้เจ้าแม่สามมุข ก็สำเร็จมาแล้ว สิ่งที่บนเจ้าแม่สามมุข ที่บนควบคู่กันมากับสิ่งอื่นก็มี ก็คือมะพร้าวอ่อน ว่าว พวงมาลัย หรือการฉายภาพยนตร์ ลิเก ในส่วนบริวารของเจ้าแม่สามมุข ลิงที่อาศัยบริเวณเขาสามมุขที่มีมาแต่โบราณ หากมีใครมารังแกลิง หรือมาจับลิงไป มักจะล้มป่วย จะเกิดอาเพศต่างๆ เดือดร้อนกันไปทั้งครอบครัว เล่ากันว่ามีผู้มาจับลิงที่เขาสามมุขไป เพื่อประโยชน์อันใดไม่ทราบแน่ชัด แต่พอไม่กี่วันต่อมา ก็ต้องนำลิงมาคืนให้ทางศาล ฉะนั้นหากใครที่มาเที่ยวดูลิงที่เขาสามมุข คิดจะจับลิงไปโปรดคิดสักนิด เพราะว่าหากท่านจับลิงไปแล้ว แล้วนำกลับมาคืน ลิงจะเข้าฝูงได้ยากมาก จะต้องนำมาเลี้ยงไว้ที่ศาลก่อน เพื่อให้ลิงทั้งฝูงมาเล่นด้วย จนมีกลิ่นเดียวกัน จึงนำไปเข้าฝูงได้ หากท่านนำมาปล่อยเลย ลิงทั้งฝูงจะรุมกัดจนตาย